รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลโทนพดลปิ่นทองรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงนายสมศักดิ์งามแท้นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนายชาญวิทย์นิติกิจไพบูลย์รองนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนายทวีพรจันนาคประธานสภาเทศบาลตำบลหลักหกและคณะประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมณ วัดรังสิตตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทั้งนี้ได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมสิ่งแวดล้อมการแสดงออกถึงความรักชาติรักแผ่นดินและปลูกฝังสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติตนเป็นผู้ให้ประโยชน์ในรูปแบบจิตอาสาพัฒนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565
ผมสมศักดิ์งามแท้นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหกพร้อมท่านรองนายกนะครับและก็ท่านประธานสภา วันนี้นะครับได้นำจิตอาสานะครับร่วมกับพี่น้องประชาชนและข้าราชการทหารทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ได้มาร่วมกันทำความสะอาดพัฒนานะครับบริเวณวัดรังสิตและรอบๆโดยถวายเป็นพระราชกุศลครับ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับมาเที่ยวชมวัดรังสิตนะครับเดิมวัดรังสิตของเรานั้นได้มีการพัฒนาเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมี4อดีตเจ้าวาดนะครับพร้อมทั้งท้าวเวสสุวรรณให้สักการะบูชาขอพร ครับ